สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่ 15 พฤศจิกายน 64 เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ใจร้องจอสูตรไม่กับเขาอยู่นะคะ แต่คู่ด้านบนเข้าน้อยนะคะ เข้าตัวเด่นรวมมากนะคะ พี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ 15 เนาะพี่น้องเราไปเบิ่งวันที่ 14 ก่อนเนาะค่ะ เขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 14 นะคะ จะให้เด่นเฉพาะกิจ 4 กับ 3 พี่น้องบนมา 9 3 5 นะคะ เข้าคู่ 5 3 3 5 เนาะพี่น้องเนาะ ล่าง 96 นะคะ 96 มาเข้าเด่นรวมนะคะ 6 พี่น้อง เด่นพิเศษจะให้ 1 และ 0 นะคะ บนมา 0 2 7 ล่าง 2 2 นะคะ 2 มาเข้าเด่นรวมอีกแล้วค่ะพี่น้อง เด่นปกติจะให้ 4 และ 3 นะคะ บนมา 9 4 0 นะคะ เข้า 4 เนาะพี่น้อง ล่าง 6 9 นะคะ 6 มาอีกแล้วค่ะ เด่น VIP 8 และ 7 วันนี้ไม่เข้านะคะ ตัวเด่นบนมา 6 6 1 ล่าง 40 พี่น้อง 6 แตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ 6 เข้าเกือบทุกนอยนะคะ พี่น้องเข้า 3 นอยนะคะ แล้วก็มาเข้า 2 ของ พิเศษนะคะ พี่น้องบ่อยากได้ด้านบน พี่น้อง จับตัวเด่นดีๆนะคะ พี่น้องขามาค่ะ มาดูของวันที่ 15 ด้วยกันนะคะ วันที่ 15 นะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 14 พฤศจิกายนนะคะ มาเหมือนเดิมนะคะ 4 ตัวบนเนาะพี่น้องเนาะ ปกติ พิเศษ VIP นะคะ 3940 นะคะ ปกติพิเศษ 3027 VIP 5661 นะคะ3บวก9บวก4บวก3บวก2บวก7บวก5บวก6บวก6บวก1นะคะ 46 นะคะ 46ลบ1เหลือ45บวก1ได้47เนาะพี่น้องเนาะ5ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะ51ถึง59นะคะ51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะ71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะพี่น้อง51ถึง59นะคะ ใจมาค่ะ2พี่น้องคะเมื่อวานนี้5335ไปแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกไหมเนาะพี่น้องเนาะ52ใจมาค่ะ2 54ค่ะพี่น้อง58 59นะคะ61ถึง69เนาะค่ะเนาะ จะมา63ค่ะพี่น้อง65นะคะ67พี่น้องมักนอกเหนือจากในนี้ได้เด้อค่ะอันนี้คือตัวใจมักเนาะค่ะเนาะที่ ความน่าจะเป็นนะคะ71ถึง79นะคะใจมัก71ค่ะพี่น้องค่ะ71 76นะคะ78 79ค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องว่ามันหลายตัวนะคะว่าคู่ด้านบนเยอะนะคะให้พี่น้องมาดูที่ตัวเด่นนะคะก่อนตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ เงินเป็นของท่านเองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่6และ5ค่ะพี่น้องค่ะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยตัดสินใจนะคะพี่น้อง เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่8และ7นะคะ เด่นปกตินะคะพี่น้องคะอยู่ที่2และ1ค่ะ เด่นรวมเด่น VIP นะคะฝ้าวไปหาเด่นรวมนะพี่น้อง2และ1เหมือนกันนะคะ เด่นรวมนะคะพี่น้องคะดูเด่นรวมถ้าพี่น้องบ่อยากได้เด่นข้างบนนะคะดูเด่นรวมก็ได้ตอนแรกให้ดูก่อนนะคะว่า นอยเฉพาะกิจเข้าเด่นรวมไหมถ้าสมมติว่าเริ่มเข้าให้พี่น้องตามเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นเทคนิคในการดูนะคะ เด่นรวมวันนี้นะคะอยู่ที่4และ1ค่ะพี่น้องคะ4และ1นะคะเด่นรวมนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ้งบ่ทันแคปไว้ตัดสินใจได้นะคะดุลพินิจอยู่ที่ท่านเองนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะพี่น้องคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะถ้าบ่มีกำลังใจจากพี่จากน้องใจก็ ไม่รู้จะทำได้ยังไงนะคะใจก็จะพยายามหาสูตรที่ดีที่สุดให้พี่ให้น้องเนาะค่ะถ้าสูตรใด ไม่เข้านะคะ เจก็จะหยุดแล้วก็เอาสูตรใหม่ที่มีมาทำให้ดูนะคะ มันอาจสิเข้าติดต่อกันหลายมือแล้วมันก็บ่เข้าก็ได้จังซี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ